สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน ขอให้ประชาชนเฝ้าระวังภาวะฝนตกหนักจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังจากพายุที่เคลื่อนตัวผ่านประเทศเวียดนาม ประกอบกับร่องมรสุมกำลังแรงที่พัดผ่านประเทศไทยในช่วงวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ โดยสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน ขอให้ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ เตรียมพร้อมรับภาวะฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ลมกระโชกแรง และน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ต่างๆ ดังนี้ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ เพชรบูรณ์ ตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครราชสีมา ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดตราด จันทบุรี ชลบุรี ปราจีนบุรี นครนายก ภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต ชุมพร สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง สตูล นราธิวาส ยะลา